ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะ โต อะ ระหะ โต สาม มา สาม พุทธา เอ สา อิติโส วิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเม นังอา อา พุทธา ตังโสอิอิโสตังพุทธาปิติอิยันทุนิมิตัง อาวะมังคะลังจะโย จะมานาโปสกุนันสะสัทโทปาปัฏฐโหทุสุปีนัง อังกัน ตังพุทธาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุอิติปิโส ภะคะวา ข้าพเจ้าขอ นมัสการลำลึกถึงคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระแม่ธรณี ยี่สิบเอ็ดคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรี สมเพชรเสด็จมาอยู่เหนือกระหม่อมจอมขวัญคออัญเชิ ญนางพระพรหมมาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา ขออัญเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพระกาบมาเป็นหัวใจ ขอให้ท่านทั้งหลาย มารวมตัวกันเป็นพระนวโลกุตตรธรรมเนื่องว่าในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยประกอบพิธีอัญเชิญปิยราชโอรสจากพระเจ้ากรุงพาลีนามพระชัยมงคลในวันนี้ก็ขอให้ได้มีความสำเร็จทุกประการด้วยเถิดสิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชะโย เมนิจัง ปาลมังสุขัง สุหาย ยา
ติเมตตาอิปติติเมตตาติมิเมตตาอรหันตติเมตตามา ได้ ทำบุญ เนื่องในการ เปิดที่ทำการเปิดป้ายที่ทำการ อำเภอเมืองลำปางแล้วก็เรือนพักรับรอง หลังนี้ ในการ การประชาชน ไทยเนี่ยก็มีหลายประเภท บุรพาจารย์บุคลากรที่ล้มหายตายจากเคยมา ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่อาจจะมีข้อห่วงกังวลคิด เรนตุสังกปาจานิโชติรโสยะ
ปมวดเนสุนาค